เอาไปก็ได้ใช่ไหม
ใช่
เอาเลยครับ
จะใช้เองหรือใช้ไปเลยก็ได้
อ่านแล้วครับ ต่อเลย
แล้วต่อได้เลย
เปลี่ยนเอามานี่
เอาของตัวเองคืนเหรอ
เอาไปของเนี่ยเหมาะกับแก แต่ไม่เหมาะกับแกแกอย่าเอาไปเลย
ฉันจับแล้วนะ
เอาจับเลยจับเลย
นี่เป็นของตาลนะนี่เลยเอาคืน
เปล่าไอ้พวกมาบอกที่หลังว่า ไม่บอกกับแกแล้วบอกกับตาลมากกว่า
ของพี่เล็ก
ดีใจ
หรือไม่ดีวะ
นั่นน่ะสิ
ดีนะ
เอามาดีอีกแล้ว
ตอนซื้อเนี่ยเขานึกถึงโป๊ะ
คุณนี่คุณก็พี่นี้ที่ไม่มีใครเคยพูด
พี่โอ๋แหละตัวเริ่มพี่โอ๋ตัวเริ่มเลยคำพูดเนี้ย
มันมหัศจรรย์มากจริง
ทำไมเป็นคนที่นึกถึงใครก็ได้คนนั้นเหรอ
ใช่
ไม่เดี๋ยวพี่เล็ก
โดน
พี่เล็กปอยยังไม่เคยเห็นใครถือของขวัญแล้วยิ้มตลอด
ก็มันเสียวอะ
เสียว
เสียวเสียวคู่ด้วย
อยากจะรู้ว่าพี่พี่โอรู้สึกยังไง
ดูอะไร present ก่อน
มันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้
ตุ๊ดน่ะ
แต่ว่าตอนซื้อนี่
จริงๆกับพี่เล็ก
อันนี้เพราะมันดอกไงเพราะมันเป็นดอกเขาเลยนึกถึงแก
สบู่แน่เลย
ฉันว่าครีโลชั่น
เออ
มันหอมมาก
ก็ไปเดาเอง
บาสนะบาสนะบอดี้นะ
ก็ได้ได้หมดเลยแต่หอมจริง
ปุ๊กเล็กอะไรพี่ปุ้มอะไรถ้าเป็นผมเลย
ๆซื้องานวิทย์แน่เลย
ถ้าเป็นผมเลยพี่ปุ้ม
อะไรนะ
มันเหมาะกับคนเดินทาง
ทุกคนยกเว้นสองคนนะ
ก็เหมาะกับพี่ปุ๊กด้วยแหละจริงแล้ว
แต่ก็ไม่ค่อยเหมาะกับแกหรอก
แรกแรกแรกผมแรกแรกจะให้เขาเอาของกลับบ้านทำไมแล้ว
พี่ใหญ่
ถ้าใหญ่ต้องอันนี้
ทำไมไม่มีใครสนใจของใหญ่เลยล่ะฮะ
เขาขออนุญาตเขาอยากได้อันนี้
ฮะ
เขาอยากได้อันนี้
แย่งรถมาของของสามีตัวเองใช่ไหม
ใช่
ใช่อันนี้ของพี่
ของต้อของต้อ
อ๋อเหรออ๋อ
รถแย่งมาเหมือนกัน
เอามาตัวเอง
แล้วจะบอกกับโน้นเหรอเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันบอกกับเมีย
เดี๋ยวแรก
ขี่รถแบบขี่รถ
เหลือกี่อันเนี่ยใครยังไม่ออก
นี่ก็ยางพี่ตันก็ยาง
เท้าน้องระวังหนีบ
สามคนเหรอ
อยู่ไอ้นี่
นี่สี่คนใครอีกคนเนี่ย
อ่ะน้องน้องจะเล่น
อ๋ออ้าวผมมันไม่ออกเหรอ
พี่ตาลไม่ออก
sharing น้องหน่อย sharing น้องหน่อยอ่ะโยกสองที
อย่างนี้เขาไม่ได้ sharing เลยนี่แย่ง
sharing
มหัศจรรย์ที่สุดในโลก
sharing น้อง
อันนี้ก็เหมาะกับพี่เล็ก
เอามาบอกเรียกน้องพามมาเล่น
เกียบอุ้ยเกลียดใครก็ได้คนนั้นเนาะ
ฉันว่าฉันเดาถูกฉันว่าฉันเดาถูก
น้องพามมาเล่น
เดี๋ยวพี่แล้วพี่อยากได้ปะ
ใครก็เอาให้แย่ง
รู้ละฉันอยากได้อะไร
จะได้ของผมใช่ไหม
ไหน
present ก่อน present
ฉันเดินทาง
มันก็เหมาะสำหรับใช้ในการเดินทาง
ตอนซื้อคิดถึงพี่เล็กป่ะตอนซื้อคิดถึงพี่เล็กป่ะ
มหัศจรรย์มากมันมหัศจรรย์มากใช่ไหม มันมี keyword อยู่ในไม่กี่คำหน้าพี่เล็กเลยใช่ปะ
คือคือนึกถึงคนที่เราเดินทางบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งในนั้น
มันโดนกันไม่งงเลยไม่ค่อยไปไหนปะ
มัน
พี่เล็กก็เดินทางตลอด
หมอแม่ใช่ไหม
รองเท้าเหรอ
พี่เล็ก
แน่เลย
เพิดเพิด
พี่เล็กไม่อยากได้หรอ
พี่อยากได้กล่องใหญ่ๆไปไว้คอนโดไหม
ไม่
กล่องขนาดกลางลงมาละ
เริ่มเริ่มลงมาก็มีนะครับพี่ครับ
ย่อมลงมาสักนิดฉันรู้ว่าเธอชอบของเจี๊ยบ
เดี๋ยวนะ
มานี่
เธอจะไปทำไม
ของเธอก็เดินทางเหมือนกัน
มันไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี
แต่มันหน้าเอาของตัวเองทำไมแต่น่าจะบอกพี่เล็กนะ
ฉันเอออัน
ฉันต้องบอกพี่เล็กเลย
เกลียดคนที่ไม่ต้องมันเอาของไปให้คนอื่นเปล่า
ฉันรู้ว่าเธอรักเจี๊ยบ
คนเอาเริ่มเริ่ม
เจี๊ยบไป
เกลียดแบบนี้ไขว้จะนะ
นี่
แพมเพิร์สเหรอ
เพราะมันก็เดินทางเหมือนกัน
เอออ่าเดินทาง
พี่เล็กเราได้ยัง
อะไรวะ
เอาตาใครเนี่ย
เจี๊ยบ
เดี๋ยว
ไปใช้ด้วยกันอะไรเนี่ย
ใช่แล้ว
ส่งสายตางอนเลยคน
เขายื่นไปสิไม่ใช่ผมจับไม่ใช่
ที่คิดถึงคืออะไรถุงยาง
ที่หนูจะเอา
อยากรู้ใครปอปอ
ปอค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครพี่พี่
ไม่ไม่พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบได้
ตอนซื้อพี่หนึ่งพี่เจี๊ยบ
โอ้ยกล่องสวยมากอะ
มหัศจรรย์มาก
จัดมาก
มันบอกว่า อันนี้เนี่ยนะ
นี่เป็นกรอบรูปแล้วมีรูปเธอใช่ไหมอันนั้นคือค่าไม่ถึงห้าร้อยนะ
ไม่ใช่
พันสองอ่ะ
อันนี้เนี่ยพอทำเสร็จขึ้นมาเราจะรู้ว่าตัวเอง
เสร็จขึ้นมา
ต้องทำนะ
ต้องทำ
ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ทำไม่เสร็จ
ไม่เหมาะกับกูเลยอ่ะโชคดีที่จับไม่ได้
เอา
จะรู้ว่าเดี๋ยวดิจะรู้ว่าตัวเองมีค่า จะรู้ว่าตัวเองเก่งนะเนี่ย
นี่คือตอนนี้เธอไม่มีค่า
ดูสิดูสิ
ใช่เหรอ
จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบจะเปลี่ยนไหมอย่าเพิ่งไป
เอาไปแล้วเหนื่อยนะไปแล้วเหนื่อยนะอันนี้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยไม่ต้องทำ
อีนี่เขาหายทุกรอบ
อันนี้ใช้ได้เลยไม่ต้องท
ไม่เอาไม่เปลี่ยน
มันผ่านมัน
ไม่เปลี่ยนด้วย
ไม่ได้ต้องทำ
แล้วอยากมีค่าไงตอนนี้ตัวเองไม่มีค่า
ทุกคนจะชมทุกคนจะชม
ไม่ออกเลยนะ
เออจริง
เธอว่าเหรอ
แต่ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะ
ไม่มันไม่ใช้เวลานานขนาดนั้นแต่ทำเสร็จแล้วทุกคน
ำเสียงร้องมันเหมือนกันหมดไม่รู้ใครเป็นใคร
ไม่หรออย่างนี้
โอ้ยปัญญาอ่อน
อย่างพี่เจ๊จะทำได้หรือเปล่าอ่ะ
เออ
ทำได้ทำได้ทำได้
ถาม confirm ไปก่อน
นี่เราหาของไม่ได้สติปัญญาพวกเราทุกคนทำได้ใช่ไหม เอาพวกเราไม่เท่ากันนะ
สองเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไง
โอเคค่ะ
พี่เจี๊ยบไม่พี่เจี๊ยบไม่เปลี่ยนหรอ
โอเคไอ้งั้นป้าจับนะคะ
เล่นเลย
อยู่แค่สอง
โอ้โหแก
แล้วใครออกใคร
ฉันก่อนให้แหนบจะไปอยู่กับมน
ใช่แล้วพี่รัฐก็ได้ของตัวเอง
ไม่มีทางอะไร
ไม่ของใครไม่ของพี่รัฐ
โอ้ยนี่แหนบอ่ะ
ทำไมไปอยู่ที่แกล่ะ
ไม่ใช่อันเนี้ยแหนบเนี่ยมันไม่
ของแถม
มันเป็นแค่ของแถมแค่ของแถมยังอยากได้
ของนายยังไม่อยากได้อยากได้แหนบ
เอานาของข้างนอกมัน
ในในในของของข้างใน
ทีวีไดเรก
ทีวีไดเรกเหมาะสำหรับทุกคนเลยเป็นเวลาเอามาห่อเนี่ยนะนึกถึงรักเที่ยวยิ่งชีพ
โคมไฟอีเกียเหมือนปีที่แล้ว
แล้วแล้วจะจะเอาออกใช่ไหมนั่นน่ะ
เดี๋ยว
ไม่ให้ใช่ไหม
อันนี้คือโบอันนี้เอามาแทนโบอันนี้เวลาเดินทางก็ใช้ได้
สร้างสรรค์
คือเพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่าเพราะของข้างในไม่ถึง
ของข้างในของข้างในถึงอยู่แล้ว
ของไม่ถึงของไม่ถึง
โอเคขอบคุณค่ะ
มีอะไรก็จะไหมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนชอบข้างของข้างใน
อะไรแกไม่อยากแกไม่อยากมีค่าเหรอ
อันนี้ของมนนะ
อันนี้ของมน
อันนี้ของมนค่ะอันนี้ของอุ้ยหก
อ่าต้อง
มันหนักหก
present ก่อน มันต้อง present ก่อน
อ่าต้อง present ก่อน
ต้อง present
มาดามเฮงนะขนาดนี้
อ่ามันเป็นชาติอันเนี้ยเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ
ว้าย
คือรักมาเลย
เหมาะกับคนรักสุขภาพเหมาะกับพี่จริงๆพี่ชอบกินผักไหม
ไม่ชอบ
รักสุขภาพไหม
รักแต่ไม่กินผัก
ชอบออกกำลังกายไหม
ไม่ชอบ
ของนี้ไม่เหมาะกับพี่
ทีแรกเลย
พี่อยากได้ของใหญ่ไหม
เอาอันนี้ไป
พูดต่อพี่อยากได้ของใหญ่ไหมเสนอก่อน
ลืมลืมลืม
อันนี้ใหญ่กว่าไปเลย
เฮ้ยพอแกใช้แล้วเว้ยแลกไม่ได้ด้วย
อ๋อเปล่าบอก
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะเดี๋ยวอาจจะมีกติกาต่อไป
พี่รักพี่รักอยากเสียว
เสียวคู่เลย
ผู้ชายยืนรอเสียวอยู่ตรงนั้นนะ
แผ่นรองเมา
นี่ลองเมาส์แล้วแบบ
เที่ยวเลย
ไม่เหมาะกับพี่
โอ้ไม่เอาพุ่มมาเอาไปพุ่มมา
เจ๊ห้ามด่าสิ
เจ๊เขากำลังจะลดหุ่นนี่เขากำลังจะลดหุ่นภายในกี่วันรู้เพื่อสุขภาพ
การที่คนช่วย
เขาจะผอมแล้ว
ต้องให้พี่เล็กมันต้องให้พี่เล็ก
แม่กลับบ้านนี้
เฮ้ยกลับมาอยู่บ้านเราแล้ว
รักสุขภาพกินผักไหมกินผักไหมกินรักสุขภาพไหม
มีเยอะแล้วที่บ้านมีเยอะเจียน
เหรอแรกก็บ้านนี้เหรอ
คนบอกทำไมไม่กล่องนี้ล่ะ
ถามก่อนคำถามต่อไป หลังจากแกะแล้ว หลังจากแกะแล้ว
แลกอีกเหรอ
จะแลกอีกไหม
แลกได้อีก
จะมีกติจะมีกติกาแลกอีกไหม
แลกอีก
แลกทำได้เลย
แลกยังไงอะ
ยังไง
ไม่ได้จะต้องตอบก่อนว่าแลกไหม
เออต้องตอบก่อน
แลกไม่แลกเพราะว่าถ้ารู้แล้วมันก็ตัดสินใจไง
ใช่
มันต้องบอกตอบตรงนี้ก่อนว่าจะแลกหรือเปล่า
แต่เสียงใช่ไหมแล้วเราจะแลกยังไงหมายถึงใครจะแลกเป็นคนแรกหรือว่า
อ๋ออาจจะจับใหม่ก็ได้นะ
อ่าไม่รู้ว่า
ไม่ต้อง present แล้วไงจับใหม่แล้วฉันแลกเลยอ่ะ
มาแล้วฉันก็รู้ว่าคนนี้เป็นคนไม่มีค่าหวงของตัวเอง
เอาวันนี้จะเอาวันนี้พี่เซนเก่งอะเนี่ยดูดิพี่เจี๊ยบแบบไม่ปล่อย
ปอ
อีกนานนะคืนก็ไม่จบ
ที่อยากกลับบ้าน
โอ้ง่วงแล้วค่ะคุณง่วง
ไม่แลกพี่ไม่แลกอยากให้อยู่บ้านนี้
เอาไม่แลกก็ไม่แลก
โอเคไม่แลกนะ
แกะ
แกะเลย
ก็ต้องแกะดูใช่ไหมครับ
อ่ะเสียวเลยพี่โอพี่โอเสียวก่อนเลย
ถ่ายรูปเพิ่งแกะ
กล่องใหญ่นี่ไม่
เสียวคู่เสียวคู่
อ้าว
กลับมาอยู่บ้านเรา
โชว์อันนี้โชว์ไม่ได้โชว์ติดไปแล้วมันหลุดเดี๋ยวหาย
อ่าเออของของฝากเกือบลืมของฝาก
ฝากร้าน
อันนี้ของฝากหลาน
นี่มากันแบบว่า
อันนี้คือวัตถุประสงค์หลัก
ไม่ไม่ต้องซื้ออีกเลย
ขอเชิญขอเชิญมาที่โรงงานค่ะ
อ๋อนี่จะปิ่นเกล้าเหรอคะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
จากเซ็นทรัลเวิลด์
ของฝากหลานกู
ใช่
อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักของการมาวันนี้นะครับแต่มอบสุดท้ายเลย
แล้วหลานก็ไม่รู้ไปไหนด้วย
หลานหลับอยู่
หลานมารับมอบแล้วลูก
รับมอบนะคะ
ช่วยกันแตะช่วยกันแตะ
อันนี้เป็นวิดีโอครับไม่ต้องยืนนิ่งๆกันครับ
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นรูปถ่าย
โอเคครับโอเคครับ
มี เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลยนะ
ก็บอกซื้อแล้วแบบว่าต่อเนื่องมากเลย
อ่ะแกะ
จ้าเอาแกะ
แกะจะได้อธิบายแกะ
เดี๋ยวนะ
มันยากที่คือหนัก
ไม่ใช่ประเด็นคือจำไม่นะเขาพูดอะไรไว้
แกะเลยเชิญพี่
มันบอกอะไรบ้างนะเมื่อกี้
แกะจะได้
นี่ฉันได้ของใครวะพี่เจี๊ยบ
ใช่
ไม่ของใครนะ
มันเหมาะกับการเดินทาง
เหมือนเหมือนเครื่องเลยก็ไม่รู้
มันเหมาะไหมกับพี่อ่ะใช่ใส่ตังใส่พาสปอร์ตใส่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าอยู่แล้วเสียว
พี่เอพี่เล็กบอกว่าพี่เล็กบอกว่ากูมีแล้ว
มันอยู่
ไม่ใช่แค่นี้ที่มันจะมีแบบนี้หรอ
ไม่มี
อ่า
โอ้ชอบชอบ
ว้าย
นี่
มหัศจรรย์จริงๆด้วยอ่ะ
เชิญเชิญเชิญหน่อย เชิญโชว์หน่อยคุณต่อโชว์หน่อย
มหัศจรรย์มากมันคือหลายจุด
เฮ้ย
อยากได้อ่ะ
แล้วตกเลย
คืออะไรอ่ะ
กระเป๋าเหรอ
เป้เหรอ
มันเหมาะฉันจริงๆนะพี่โอพี่โอไม่มีพูดโกหกเลยฉันเชื่อพี่โอฉันนะพี่โอ
ขอเสื้อเลย
ตกเลย
รักใช่ไหมรักใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
โอ้ยมันเหมาะจริงมันเหมาะ
บอกแล้ว
พี่ผมไม่ชอบหมู่บ้าน
อะไรนะ
มันมีแว็กข้ามนะมึงว่า
อันนี้ของอันนี้ของพี่เล็กใช่ไหมคะ ได้แล้ว
แล้วไม่ให้มันละลายขึ้นไปข้างบนอีก
อ๋อ มันไม่ได้เหมาะกับกับคนเดินทาง มันไม่ได้เหมาะกับฉัน มันเหมาะกับพ่อฉัน อันนี้มันเหมาะกับพ่อกู ไม่ได้เหมาะกับคนเดินทางเลย ใครไปเดินทางไปแดกชาเนี่ยฮะ พี่โอมขับรถไปต่างจังหวัดไปหน้าเนี่ยมึงแดกชาด้วยไหม
อธิบายก่อนอันนี้อันนี้อันนี้แถมแล้วไม่แรกอันนี้
ตายกูอยากได้นั้นเลยขึ้นมาเลย
ไม่อันนี้อธิบายอันนี้ของขวัญ อันนี้ของแถมอันนี้สำหรับคนที่ชอบเดินทาง
เอออย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ย แต่อีชงชาเนี่ย ใคร ใครเดินทางไปแดกชาไปกูอยากจะรู้ โอ๊ยอีเกียดหนักไม่ใหญ่เลย
ไม่อันนี้มันจะเป็นถุงเอามาแกะแกะเอาผ้าใส่ลงไป
เออแกะมาดูหน่อยสิเสียใจแล้วนี่รุ่นแรกของโยมเนี่ย
บอกแล้ว
ปีนี้ของใครไม่น่ากลัวเท่าของพี่เจี๊ยบหรอก
โอ้ใช่ไหมพี่เจ๊ตามผิดมาผิดกล่องอ่ะผิดกล่อง
เออในรถดีหรือเปล่าวะ
ก็ชอบมากเลย
ใช่ไหม
มีช็อตมันได้นะสีขาวอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมได้อย่างที่โอ๋
มันจะมีสองไซส์มันจะมีไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กแล้วเวลาใส่ตู้เย็นไว้ใช่ม้วนอย่างในรูปอะแล้วมันจะได้อากาศแล้วมันก็จะครอบ
เธอเธอแกะซิมีคุณค่าเลยที่อยากจะรู้ อะไรอ่ะ
ของคนน่ะน่ารัก
เออ
รักสุขภาพ
ได้ไหม
โอ้ยของทุกคนดีหมดเลยอ่ะ
ยกเว้น ยกเว้นของแก
ดูไหมยอม
พี่โอมมึงเปิดไหมกูเสียใจเลยสิ
น่ารักก็อยากได้นะ
โอ้มันเหมาะกับฉันจริงๆเว้ยพี่โอ๋ มันเกิดมาเพื่อฉัน
พี่ต้าไม่เดินทางไปชงชาไปหรอ
ไม่ใช่
โอ้ยของพี่โอมก็ดี
เออว่ะ
มันใส่ของได้เป็นมานั่งได้ครับ
แต่ของมึงชงชาไม่ได้ ของพี่ชงชาได้ป่ะโอม
ให้มันมีช่องนิดนึงแล้วก็
พี่โอยังเสียงไม่เลิกเลยเหรอเนี่ย
อะไรอะของพี่โอ๋อะ
จะแบน
โอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้แถม
ของแถมแถมเยอะ
แถมเยอะว่ะ
พี่อุตส่าห์มีข้าวห่อนี้มาให้ด้วยเกี่ยวดำลืมหัว
กลับไปเก็บเอง
โชคดีที่ฉันฉันไม่ใช่คนนั่งทำขนาดนี้โชคดีมาก
ก่อนพอ
โอ้คุณเริ่มสบายใจเรื่องชงชาแล้วมานั่งระบายสีเออถ้าเจ๊ขาเจ็บเนี่ยบอก
ได้เวลาเสียวได้เวลาเสียว
นี่แกอยู่ตรงนู้นพอของแล้วใช้เสียวคู่เดินมาหาเมียเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียว
อันนี้เสียวเมียเขาด้วยเหรอ
เอาตัว
เดี๋ยวของดีนะโอ้ยตายแล้ว
เสียวเลยเหรอ
เสียวแล้วอ่ะ
โอ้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 ดูหน้าหน้าเสียวอ่ะเสียวมาก
พี่โอ๋ยกันละ
ดองแล้วเช็ดหน่อยเช็ดเช็ด
โอ้ยสวยอ่ะของใครอ่ะ
นี่อ๋อใช้คู่มันต้องมีคู่ให้แทงก็แทงคนเดียวไม่ได้
ไม่ต้องพูดเขียงไง
นี่อันนี้อยากได้เองอ่ะ
นี่ใครได้นี่ใครได้
วันที่แล้ว
โอ้จะไปหนีไปอาทิตย์หน้า
ยังไม่ยืมไปเที่ยวไปต้อมจากเด็กๆใช่ไหม
เสียวไหมพี่โอพี่โอเสียวป่ะ
ไหนซื้อเดี๋ยวซื้อจากอื่นจากอื่น
นี่ไปที่ไหน
พี่โอ๋พี่โอ๋
นี่พี่โด่งบ้านนี้เหรอบอกแล้วอย่าแล้ว
ฉันไม่สนใจชงชาไม่ได้ฉันไม่เอา
หยุดหยุดหยุด
สวยว่ะเหนื่อย
พ่อพ่อเอาใส่ไปด้วย
ขอขอกล่องอมไว้ เอาขยะทั้งหมดใส่เข้าไป
เออกล่องมา
บอกให้ด้วย
ใส่ขยะ
ไหมกล่องผมใส่ขยะได้ด้วยเห็นไหมอ๋อนี่เป็นเขียง
ใช่ใช่
ราคามันใส่มาก
น้ำเอากระดาษ
ระบายสี
ตั้งบัตรไม่
ขอบอกว่ายากไม่ใช่ว่า
แยกเลยจริงเหรอยากเหร
ยาก
ไม่ยากเสร็จแล้ว
จริงเหรอ
มันแค่แค่
ตามเบอร์ใช่ไหมตามเบอร์
แล้วก็ใช้เวลานาน
ตัวนั้นอยู่
อาจจะนานหน่อยถ้าคนแบบ
ไม่ไม่ไม่ชอบ
อะไรอ่ะเด็กๆ
อ่ะ
มันมีนั่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ทำไมทำ
ไม่ได้จะไปทำไหม
ทำแล้ว
ปากเขาบอกไงจะทำไหมจะเอาให้ทำขา
อะไรเลยอ่ะ
หมายอะไร
ติดก้าน
ในถุงก็เก็บลงขยะไปแล้วเปล่า
อย่านะฉันไม่ได้แกะอะไรมาก่อน
ไอ้ตัวเนี้ย
เขาห่อมาจากผ้านะเขาไม่ได้ห่อเอง
เป็นตัวลูกมัน
ไม่ใช่แล้วอะไรมึงค้อนเขาหยิบมาให้มึงค้อนเขาอีกมองเขาเนี่ย
เดี๋ยวพี่มันยากตรงไหนอ่ะเพราะมันเป็นหนึ่งก็แต้มหนึ่ง
ใช่แต่เวลาพอนั่งทำจริงๆอะแล้วคุณไม่มีขาตั้งให้เขาอ่ะ
อ๋อมีที่บ้านมีของแม็ก
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ทำไปเลย
ฉันว่าให้แม็กทำให้เลย
เออให้มันเลย
ถ้าแม็กทำสำเร็จฉันให้ที่ชงชา บอกมา
ขอดูของที่เหมาะกับพี่บ้าง
กูเดินทางไปกูกินชาไปถ้ากินแล้วหมดทั้งเยี่ยวมึงเยี่ยวใส่พี่
โอมโอมบอกแล้วทำไมไม่เชื่อโอมล่ะผู้ชายบอกต้องเชื่อสิ
พี่โอมจะรู้ไหมล่ะปีที่แล้วตุ๊กตาท้องป่องอยู่ที่บ้านหาเลยล่ะ
ผู้ชายบอกแล้วเชื่อเลยที่หลังอ่ะพี่โอบอกฉันยังเชื่อเลย
เอา
ดอกน้ำมัน
บอกกัน
มันเดินทางยังไงวะ
ก็เวลาแบบใส่ไม่มีแป้งไงหิวก็กิน
ชงชาแดก
บอกอายุมากเลยใช่
พ่อฉันเพราะฉันเดินทาง
อ๋อโอเคโอเค
เป็นพ่อชัยเขาชอบเขาชอบชอบสิ่งที่พี่เล็กให้เขา
อ๋อจะกินเป็นของพี่เล็กใช่ไหม
ใช่ ชอบใจ
อันนี้เหมาะสำหรับเดินทาง